อ่ะคำถามจาก เจ แบนะครับ มาสเตอร์มาดริดโซนไหนมีโอกาสแชมป์สุด ผมยัง weight ให้ เอ็น เอ เนี่ย มีโอกาสสูงนะ เพราะว่าถ้าดูจาก สี่ ทีมที่หลุดมาตอนนี้สำหรับ เอ็น เอ นะครับ พูดแบบแฟร์ๆสำหรับพวกเขาเลย คือ เนี่ย สี่ทีมเนี่ยคือทีมที่ผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าคุณภาพในการเล่น valorant ใน meta ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีมากๆ อี จี นะอาจจะน้อยหน่อยถ้าดูจาก line-up นะครับ แต่ว่าไอเดียอะไรต่างๆที่ run จากพอตเตอร์เนี่ยยังพอไว้ใจได้อยู่ลาวเราเห็นแล้วนะครับ เราเห็นแล้วว่ามาตรฐานในการแข่งที่ผ่านมา สอง เกมเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบร่วงหล่นอะไรนะครับ กระทั่งเจอเด็กเก่าอย่างอาร์ตปาร์ตมันยังเอาอยู่ เอ็น อาร์ จี ก็เช่นกัน คือ สี่ ทีมเนี่ยไว้ใจได้ในเรื่องของไอเดียการเล่น แล้วก็การ catch up meta ปัจจุบัน เพราะงั้นแล้ว ผมถึงมองว่าจุดเนี้ย ผมมองข้าม เอ็น เอ ไปเลยว่าจะเอาใครมาก็ได้ แล้วต่อให้ อี จี หลุดมาก็จริง แต่เนี่ยอีกฝั่งเนี่ยมันมีทั้ง เอ็น อาร์ จี มีทั้งเซนอ่ะ ซึ่งก็มองข้ามไม่ได้ทั้งคู่เลยนะถ้าพูดแบบแฟร์ๆเพราะงั้นแล้ว เอ็น เอ ผมให้สองติ๊กเลยกัน ต่อมาคือ คือ อี ยู เพราะผมมองว่าด้วยแรงผลักดันสำหรับ สอง ทีมที่เพิ่งมาใหม่ อาจจะมีแรงผลักดันที่สูง แล้วก็เรื่องของไอเดียการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยโอเคว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนอาจจะดูเยอะติดตามเยอะอยู่พอดู แต่ภาพรวมเลยพวกเนี้ยมันยังไม่ชัดเจนเท่าฟานาติก มันยังไม่ชัดเจนเท่าสไตล์นาวีอาจจะตามจับยากนิดนึง ต่อมาก็บ้านเราแล้วกันนะครับ เพราะว่ามี Paper Rex อยู่ แล้วก็ Gen G Gen G ผมให้เหตุผลเดียวกันกับฝั่งของ อี ยู หรือว่า อี เอ็ม อี เอ นะ คือแรงผลักดันค่อนข้างที่จะมี แล้วก็มาตรฐานเกาหลีด้วย ส่วน Paper Rex Paper Rex เนี่ยห่วงอย่างหนึ่งคือ มันยังมีจุดที่มันติดติดขัดขัดข้างในอยู่คือเรื่องของมอนเยตเนี่ยแหละโรมอนเยตว่าสุดท้ายจะไป fill up ตรงไหน รองลงมาก็ในส่วนของจีน เพราะว่าจีนเนี่ยเรื่องการตัดสินใจอะไรต่างๆในลาวเนี่ย คือผมพูดแบบแฟร์ๆเลยคือถ้าดูกับสองโซนเนี่ยมันยังไม่เฉียบคมนะครับ เทียบกับสองโซนเนี่ยคือการตัดสินใจรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจแบบเฉียบคมขนาดนั้น แต่เรื่องแบบ skill ส่วนตัวในเกมการยิงอะไรพวกเนี้ยคือสู้ได้หมดสำหรับจีนนะครับ เพราะงั้นแล้วอาจจะผลักดันในเรื่องของ skill การเล่นอะไรพวกเนี้ยขึ้นมาเป็นจุดนำและหลังจากนั้นในเรื่องของ add-on รายละเอียดอะไรพวกเนี้ยขึ้นอยู่กับการใส่มาในการเตรียมตัวว่า ดี ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีในเรื่องของการตัดสินใจในการ เปลี่ยนรูปแบบการเล่นที่ฉับไวขนาดไหนภายในเกมนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าให้ผมจัดอันดับก็ประมาณนี้ละว่าโซนไหนในมาสเตอร์มาดริดมีโอกาสเป็นแชมป์มากสุด ผมยังให้ เอ็น เอ อยู่นะ แต่จริงๆต้องใส่เป็นอเมริกานะครับ เผื่อใครมาเป็นอารมณ์โหมดแบบ actually ไม่ต้องนะ อ่ะกูปรับละจบ